สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาลงแรงกับ แนะนำตัว
ไม่รู้ตัวนี้
โอเค let's do นะฮะอ่าไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้มันเยอะรีบกด
happy happy เดียวค่ะ
โอเคมาผมเลือกไอ้นี่
ตัวอะไร
ดีแกน
ดีแกลากให้คุณดีไหม
ดีแกนอยู่ออฟ แล้วแต่
โอเคลากให้
ซัพพอร์ตส่งจะรอดไหม
อันนี้แหละ
บ้าหรือเปล่า อาเลนแน่นะว่ารอด
ตาย อาเลนมันต้องเอาอะไรวะฟิกเกอร์เอออาเลนมันต้องฟิกเกอร์
จัดเองจัด จัดเอง
ดาเมจ หกสิบ
มา
ถ้าอาเลนมันออกป้องกันเยอะมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ วันนี้เราวันนี้เราจะมากินกิ้งกือจุ๊บแซ่บ
อะไร
อิ่มอร่อยแน่นอนวันนี้
อย่าลาดนะเว้ย
ไม่
เดี๋ยวผม เดี๋ยวดูฝีมือผม
ต้องไปฟาร์มป่าก่อน
ฮะอยู่ออฟไปฟาร์มป่าบ้าเปล่า เออแต่ทีมเราไม่มีป่านี่หวะ
มันจะเป็นป่าไง
แล้วทำไมไม่บอกว่าไปป่าตั้งแต่แรกอะ
เดี๋ยวชี้แป๊บเลือก
อ่ะบอกว่าไปออฟเมื่อกี้โอ้ยเนาะ
แกไปตีบัฟฟ้าเหรอ
ไอปลาไหลนี่ โอ้โห เรื่องเลเวลสองก่อนเดี๋ยวเจอกันไม่ไหวละ
ไอชี้บอกมา
ไม่ต้องเลเวลสองแล้วไม่ต้องเลเวลสองแล้วเอามาเลยแล้วกัน เย้ผมแม่ง เออสมอง
ฉัน
นี่แม่ง
ไหวเปล่า
อืมเรียบร้อย
เออว่าจะไปช่วย
ใครได้ first blood วะ
อะไรวะ
อ๋อศัตรูได้
ยัง
first blood
งงอยู่เมื่อกี้
first blood
เมื่อกี้ยังงงอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวเขาแย่งฟาร์มเนี่ย
เออเอามานี่ไม่ให้
โอเคสงสัยมันลืมมาพันนิดมาเพราะว่ามันมันจะเป็น offlane แต่ว่า offlane สองคนมัน มันแปลก อืม offlane มันต้องอยู่คน ไอ้นี่นี่
รอแป๊บไปชาร์จพลังแป๊บเจอกัน โอเคจังหวะนี้
ต้องเก็บ stack ก่อนเออเดี๋ยวคุณไม่ต้องเดี๋ยวผมจัดการเอง
ผมจะมาช่วยคุณ
ไม่ต้องไม่ต้อง
จัดการมันจัดการมัน
เกลียดจริงๆเนี่ยเออะไรก็หนีมันหนีอะไรนักหนาไม่รู้
ผมไม่ช่วย ผมบอกผมไม่ช่วยคุณก็
พ่อแม่เป็นเป็นนักวิ่งหรือไงฮะเร็วจริง ยาก
จัดการมัน
โอ้
แล้วมันก็ตีไม่โดนสักทีเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
ทำไมเล่นครับทำไมไม่โบกเนี่ย
ulti แม่งไม่คือเผลอกด ulti ผิดที่ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรครับผมกด ulti อ่าเยี่ยม
จะไปโกฟิกเกอร์ก่อน มันฟิกเกอร์เมื่อกี้ตายแน่
เอาล่ะผมไม่ไหวแล้ว จังหวะนี้ <laughs> มาด่วนเลย มา เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้รู้ว่าใครจะชนะ อืมศึกเนี่ยเดี๋ยวก็รู้นะ
มันหนีแล้ว
พี่เคียวนะเคียวเลย
ไอเอาตอนแรกเก่งเหรอไอตอนแรกทำมันเก่งอยู่เลย
แม่งเอ้ยตีไม่โดนอุ้ยแล้วคุณออกทำไมเนี่ยผมโดน damage แทนเลย
โอ้ผมก็ตายดีมันหนีไปแล้ว มันจะไม่แอบเข้าไปในหญ้าไป มันหายไปแล้ว
แล้วช่างมันเถอะ
ช่างมันไอตัวนั้นไม่ได้สำคัญ
ใช่ เอ้ยรอเลี้ยวรอเลี้ยวนึง
ที่ค่า ชาพลังแอบไปหญ้าไปแอบแต่กลับมา
เดี๋ยวโอ้ยอย่าเลยอย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่งอย่ามันเอาในป้อมมันจะเอาในมันมันจะฆ่าเราบอกว่าจะฆ่าเราเนี่ยบอกว่ามันอยู่ในป้อมมันจะฆ่าเราไม่ร้อยได้
มันรู้ ถ้าเราเอาได้ ได้แตกได้คิวนะ
ได้ละได้ ultimate มา
น้ำลายหนึ่ง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ลืมดูเลือดขี้แตก
กำลังถูกส่งออกไป
เรียบร้อยเพื่อนผมตายแล้วคนนึง ลืมดูเลือดเป็นไงอ่ะ
ลืมดู
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ไปดึงนะ
ขึ้นมาจากขึ้นมาจากการปลาไหลแทน
ไอปลาไหลนี่ เนียนนะเนียนนะตอนกูไม่อยู่นี่เนียนจังฮะ หาผลประโยชน์เข้าตัวเหรอ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องผมคนเดียวยังไงก็ไหว
จัดการ
โอ้โหแม่ง
ผมจัดการตัวนู้นเอง
อืม
จัดการตัวนี้ดิ
นี่น้องวง
คุณจัดการตัวนู้นไปผมจัดการตัวนี้
โอ้โห
อืม ขอขอบ้างเถอะ
ไหวปะ โทษทีนะ
ไม่ได้เยอะวะ ไม่ได้ภาษาซองโทรศัพท์อะไรแต่โฆษณามันไม่ขึ้นบ่อยเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่ทุกวันเสาร์มันจะขึ้นมาบ่อยมากก็เลยไม่ค่อยอยากเล่นต่อวันเสาร์เลย
เฮ้ยเดี๋ยว
เด็กนินจาดักเนี่ยลงช่องใหม่
เดี๋ยว
ถูกโจมตี
ผมชื่อนินจาเลอร์รหัสใหม่ผมอะ
ขึ้นมาแล้ว
เฮ้ย อ้าไม่
ไหวของมันไหม
จับปุ๊บแตกจับปุ๊บแตก
ดีได้เว้ย กลับบ้านดีกว่า เลเจนเดอรี่อยาก
เออคุณอยากนั่งรถแว้นๆกับผมไหม
ไปไปไปเราไปกันไหม
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยว
เราไฟใหญ่ก่อนเราไฟใหญ่
เดี๋ยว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 
ไฟใหญ่ เราไฟใหญ่กันไหมไฟใหญ่
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมคุณคุณอยู่หน้าผม ได้ไหม เดี๋ยวหรือจะให้ผมโอ้โห
ซื้อของแป๊บเดียว
วันหนึ่งวันหนึ่งนะดูนี่นะดูเห็นเทลไหม เดี๋ยวเราจะค่อยไปเอามัน
เจอกันวันหน้า
อาลาอาลาคุณอยากขี่ไหม
เตแต่
แวนแวนไม่ต้องแล้ว ไอโช
โตสวัสดีพี่โตสวัสดีโต
ไอโตไอโตโร่ ไม่ไม่ใช่โตโร่หรอก ไม่ใช่โตโร่มันเป็นลัมเบอร์แต่อยากเรียกมันว่าโตนะ
เป็นบน
ไปขี่รถอยู่อยู่หน้าผมแล้วก็
ที่ โอ้โห
อ้าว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 สวัสดี
ถูกส่งออกไปแล้ว
วิ่งมาในป่าไม่ดูอะไรเลย
สวัสดีเรียบร้อย
โฆษณาแป๊บนึง
ไปนอนคอกว่าง่วงซะ
อยู่ดีก็วิ่ง
โคตรเกลียด
อยู่ดีก็วิ่งมาแล้วก็ตายไปเลย
เดี๋ยวผมออกอันนี้กันเวท อืมเดี๋ยวคุณจะบอกว่าผมหน่อย
แต่อันดาว แต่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 
โอเค ให้ผม
ไอ้ช้างใหม่แล้วรอทางไม้ตามันหมดก่อนแล้วเจอกันเอามา
We are
รอจังหวะนี้มานานแล้วครับ
Nice assist.
ทำไมว่ารัด
ไวโอลัส
An enemy has been defeated.
That doesn't sound
ได้ได้ ultimate สักทีนะอาเลน
ตืดตืดตืด
จบเร็วๆอ่ะถ้าจบเร็วๆคือไปเอาไปดันไปดันป้อมเลนกลางเลยถ้าอยากจบเร็วๆอ่ะ
พวกเราพวกเราเดี๋ยวเพิ่งจบมาเลยพวกเราเอาคิวเยอะกว่า
อย่าเพิ่งไม่อย่าห่วงคิวเดี๋ยวแพ้
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
ห่วงว่าจะแพ้มากกว่าตอนนี้อืม
แต่ตัวนี้แม่ก็อึด
Been defeated. Your tower has been
ฟิกเกอร์อะไร ไร้สาระพวกแก มันช่างไร้
Legendary.
I was born to do more than just dance.
ทำไงดีวะ อืมเขาป้อมไปแล้วทำไงดีวะ
เดี๋ยว
ไม่ห่วงคิวแล้วไปดีกว่า
ไม่ห่วงคิวละไป
บ้านนะเอาจบเกมไปแล้วกันนะ
เออรีบจบเออ
สงสารเด็กว่ะ
รีบจบรีบจบ
เดี๋ยวนะถึงกับยอม
เออไม่ต้องเล่น
โซโล่วันนี้โซโล่
เจ็บ ชนะ เย้ เย้
ตายเหรอ
เย้เย้ชนะ
ตายตอนท้ายเหรอ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เอ้เรารอดจะเป็น เอ็ม วี พี ด้วย
แน่นะ
เดี๋ยวเล่นตาต่อไปไหมครับ
อืมตาต่อไปคลิปหน้าละ
เราเราแข่งกับบอลดูไหมห้าตัว
โอ้ไม่อย่าพึ่งเดียวนะเดี๋ยวแข่งกับบอทแล้วก็ชนะอีกแล้วอะ
ไม่เราเคยตายกันแล้วไม่ใช่เหรอ เราเป็น เอ็ม วี พี
โอ้โหนั้นตอนที่
ดูแรงทองเหรอหนูอยู่ได้เงินอยู่เลย หนูอยู่แรงเงินอยู่เลย
ไอ้เหรียญทอง triple kill ด้วย เอาสิ โอเคก็ บ๊ายบายฮะ